นั่นยังดูเจ็ดไร่บัดนี้
ครับ ผมจำพื้นที่บ่ได้ ผมจำได้แต่มันอยู่ฝั่งนาเนี่ยมัน
บัดนี้เอ็น
มัน
เครื่อง
มันอยู่ฝั่งเดี๋ยวนาน่ะฝั่งหนึ่งมันฝั่งเถียงนาเนี่ยมันของผู้ใดส่วนของผู้ใด
ของอันของยายกับของอันยายม้วน
นาชีพติ บ่บ่เราแบ่งให้ผู้ใดส่วนที่เป็นเถียงนาน่ะเป็นส่วนของผู้ใดของนาชีพบ่ผู้ใดเป็นเจ้าของซุมื้อนี้
ของยายล่ะ
ติ
ของยาย
ตรงที่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงที่เป็น
เถียงนา
เถียงนานะเถียงนาอยู่ฝั่งพุ่นนะ
เถียงนาอัน อยู่บัดนี้กัน
ร้านร้านตีเข่าสมัยเก่านะมันเถียงนากก
เออ ลานนั่นล่ะยายได้อันนั้นรถอ่ะ
เจ้าได้มือติ
เออ
มันเป็นของ
ของ
เจ้าเจ้าน่ะซื้อน้ำซื้อต่อน้ำน้ำผู้ใด
ต้นของ
ที่จากจากไรยาย
ตะกี้ก็เก้าไร่บัดนี้เพิ่นยก
เออว่าแม่นเอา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 ตามเอาตามตามเอกสารจะเว้าเรื่อง
เออ
พื้นที่นั่นที่
เพิ่นนั่นยก
เอาตามเอกสารก็คือ เก้าไร่
เออ
อ่าโอเคเก้าไร่อ๋อแล้วเจ้าเฮ็ดนาแปลงนี้ติ
มองกันมอง เฮ็ดแปลงนี่ล่ะ
อ๋อเก้าไร่แล้ว
บัดนี้ของพยชีพ ยายม้วนเฮ็ดกันน่ะ
จาก
ยายม้วนซื้อเอา
ของของ
น้ำยายเผา
ของนาชีพนี่มันยึดติดกับ
ที่
ผู้ใดติดติดกับของผู้ใดไปฮะ
ยายเสริม
ให้เสริมติ ติดกับน้าบักบักยาบ่เหรอไปหันมา บ่แม่นส่วนของส่วนของเจ้านี่ก็ติดติดกับน้าบักยาเนาะ
เออ
นายนายยายหนมเนียมน่ะ
เออแม่นอยู่
แล้วก็ ของไอ้นาชีพจากไรคือยาจากไร
เก้าไร่คือกัน
ติเก้าไร่ติ อ๋อเก้าไร่
บัดนี้หักยังตุลเจ็ดไร่บัดนี้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจจะฟ้าเว้าเรื่องเหลือบ่เหลือเอาพื้นที่ตามเอกสารเก้าไร่แล้วหน้าห้องนาชีพเพิ่นขายผู้ใด
ขายให้อัน ยายเผา บัดนี้เออยายเผาขายให้ยายม้วนบัดนี้
ยายเผา อ๋อ ที่ยายเผาขายให้ยายม่วน
เออ เออ
ม่วนคนใดยาย
ม้วนโพไซน่ะ
หมู่ใดฮะหมู่ใดฮะ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้าสินะหมู่แปด
หมู่แปดนั่นห้องอันยายน้อม ยายน้อม เราเครียดหลายปันนาทั้งเพื่อนให้เราดิ
อ๋อเดี๋ยวนา นาของยายน้อมนี่คืออยู่
บ้านกูแดง
เดี๋ยวมันอยู่มันอยู่หม่องเพียหม่อง
เออแดนบักยา
แดนหม่องยาติ
เออแดนไปเนียนๆละ
ติ จากไรบ่จากไรบ่เนี่ยฮะ
ว่าได้ผู้ละทอกันโอ้ยายน้อมได้แปด
แม่นบ่บ่บ่แม่นบ่ได้บ่ได้
ยายน้อมได้แปดไร่ว่าซั่นบ่
ฮอดบ่บ่ฮอดดอกมั้ง
ฮอดบ่ฮอดบัดนี้เขาไถลงไปฮอดในห้วยเนาะ
บ่ฮอดดอกบ่ฮอด
เขา
เพราะว่ามันเพราะว่ามันตามเอกสารมันที่มันมันเป็น
เดี๋ยวนี้ เออป่า
เป็นเรื่องเป็นป่าเป็นหนองติฮะ
เออเป็น เออเป็นน้อง
เล่าเล่าเล่าจังไดจังได๋เพิ่น
เพิ่น
เป็นไปจกติแม่ครัวไปจกเฮ็ดเป็น
เออ
เป็นคลองเป็นหยังมันก็เลยพื้นที่เพิ่มติเรื่องใด
เออ
อ๋อพื้นที่เพิ่ม
บัดนี้อันมองมองเป็นเรื่องนั้นพพยาคำเอาเราก็ไถทั้งที่ไปใส่พุ่นมัน
ที่
เป็นเดี๋ยวนี้
ปกติปกติผมหันจำได้มันมันมันที่มันที่เป็นเรื่องยายเนาะ
เออ
ที่นี่เพิ่นขุดเป็นคลองแล้วบ่เป็นคลองไปติ ขุดเป็นคลองบ่หรือเป็นหยังไปฮะสมัยก่อนเป็นเรื่องคลองน้อยๆติฮะ
เขาบอกยา เออของน้อยๆละ
ติ
บัดนี้เขาบอกยา จุกทั้งห่วย ขึ้นมาพี่
ครับ
ให้มันเป็นคลองขึ้นมา
ติ
เออ
อ๋อ อ๋อจกให้มันเป็นมีเขาเอิ้นว่ามันมีทางระบายน้ำคือให้
เออ
ให้ตัวห้วยกับหนองมันเชื่อมกันติยาย
เออแม่นอยู่
แล้วก็เป็นเป็นลำน้ำห้วย
เอออันนี้
ปัดอ่า
คันอันดึงน้ำที่ดึง มองเขาจกนี่มันก็น้ำห่วยก็ไหลมา
ครับ
ไหลมา
อ๋อ
เออนั่นล่ะเป็นนั่นล่ะ
อ๋อก็คือนาแปลงนี้แบ่งเป็นสามเจ้าติฮึของ ของน้าชีพของ
เออ
ยายน้อมแล้วก็ของน้าป้อมติฮึ
เออ
ของ เอ่อ ของยายเอื้อบ่ได้มั้งแปลงนี้ฮึ
ที่ ฮะ
ของของของน้า ปฐม
น้ำปลาต้มน่ะ
น้าปฐม ผมไปกับยายลาไปกับตาสายอยู่แต่ก่อนเนี่ยไปเฮ็ด
อืม
ครับ ลำบากนะยายนะปฐมลำบากตัวยาย
ละลำบากเนาะ
โอ้ลำบากเวลา
น้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วมมาเนี่ยบ่ได้กินเลยนะยายเฮ็ดไปก็เมื่อยซื่อ
ไม่ได้กินเฮ็ดเสีย เฮ็ดเสียแห้งด้วยน่ะ
แม่นบ่พวกพวกเจ้านี่ ได้ทุกปีบ่เนี่ยฮะ
สามปี เห็นบ่
ฮะ
เฮ็ดสามปีไม่ได้กินข้าว
แม่นบ่
เออได้ไปซื้อเนาะ
ปีนี้
ปีนี้ไม่ได้ซื้อ
เออปีนี้ปีนี้ได้
เออปีกายนี่ก็ไม่ได้ปีก้อนนี่ก็ไม่ได้ปีก้อนกันไปก็ไม่ได้
ติแม่นบ่ยาย
แม่นบ่
ไม่อ๋อ สามปีแล้วบ่ได้เข้าเพิ่งบ่ได้เข้า
เออเขาก็ไม่ได้ปีสี่น่ะ
ปีปีที่สี่ติยายแม่นบ่ยาย
แม่นเหรอเว้ย
ติ
ยายซื้อข้าวกินทุกปีนี่น่ะ
ติ หมดนาของเจ้านี่มีอยู่หม้องนี้หม้องเดียวติยายหม้องอื่นบ่มีติ
ของอื่น ก็บ่มีมันมีเท่านี้แล้ว
แม่นบ่ เราจะมีมีนาโคกติ
นาโคกของเขาอีตุ
ติ เขาเขาซื้อเอาติหรือว่าของของไผ
แม่ก็ซอยอยู่เขาซื้อเอา
ติอ๋อเขาซื้อเอาแล้วก็เจ้าก็ซอยผมนึกว่าเป็นมูลของเจ้ามูลของตู้ตาสินะ
เออ
นาโคกเจ้าอยู่ไสยายนาโคกอยู่ไสที่เจ้าแท้ๆเป็นเป็นเป็นมูลเจ้ามีบ่ ของเจ้าอ่ะ
นาโคกก็มีอยู่เขาเอาให้ลูกชาย
เออเข้าใจที่เออเข้าใจเจ้าเจ้ามูลเจ้ามีอยู่
ลูกชายสองคน บักเกียกกับบัก
เออ
สม
ครับ
ละ
เวลาเว้าเว้าที่แปลงนี้เป็นที่ไผต้องเว้าว่าเป็นที่ทางผัวหรือที่ทางเมียว่าที่ถูกต้องมายายเนาะบางทีก็ ที่แปลงเนี่ยมันเป็นที่ทางเมียแต่ถ้าว่าไปซื้อไปซื้อผัวซี้เนี่ยก็บ่แม่น
เอาอัน ยายก็ซื้อขายนาทงพุ่นมาซื้อ มันตาสายนี่
ติ
อือ
เจ้าซื้อของ
บัดนี้ตัด พ่อตู้ก็ตานั่นก็ ขายทงพุ่นแล้วก็มาซื้อของตาตาสายเรามารวมกัน
ติ คนซื้อคนซื้อที่นาได้เนี่ยเป็นคนเก่งนะยายเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเงินก็หายากได้ยายคันบ่เก็บ
แม่น
หอมรอมริบอีหลีเนี่ยบ่ได้เด้หรือบ่บ่มีพี่น้องอีหลีไปยืมกัน
โอ้ย บ่ได้แล้ว
คนละหมื่นสองหมื่นตอนนั้นจะ พื้นที่แต่เอกสารเก้าไร่ติยายซื้อของ
เออเก้าไร่
เก้าไร่เป็นตอนนั้นเป็นเงินเท่าใดยาย
ไปกินก็เป็นเงิน
จำได้บ่
แล้วขายไร่ละหมื่น
ติ ไร่ละหมื่นนะยายนะพศเท่าใดยาย
บ่จำ
จำได้บ่
บ่จำ
ผมเกิดนี่สองพันห้าร้อยสิบหกนะ
เออ
ผมแสดงว่าตอนนั้น เจ้ายังไม่ได้ซื้อดอก
บ่ทันได้ซื้อดอก
เอ่อผมอายุสัก สิบขวบก็ก็สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ยายซื้อน้ำตา
คือ คือตอนนั้นมันมีกุ ฉลองกรุงเทพสองร้อยปีเด้อเจ้ารู้จักบ่เจ้าเจ้าเจ้าซื้อก่อนหรือหลัง
บ่รู้จักยายจำเอาซะเลยนี่ล่ะ
ตีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตี
จำซะเลย
ซื้อหลังๆพุ่นแหละผมว่าซื้อหลังๆนั่นแหละประมาณสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้านี่แหละรถอ่ะ
จำได้ใช่ปะ
จากไร่ละหมื่นตียาย
ไร่ละหมื่น
เอกสารโฉนดไปโอนอยู่
ก็สิ
ที่ดินเกษตรนะครับไปจ่ายเงินอยู่หั่นแล้วก็โอน
อืม
ค่า ค่าโอนนี่แบ่งคนละครึ่งหรือ
เออคนละครึ่งคนละครึ่งละ
คนละครึ่งนะตามกฎหมายเพิ่นน่ะออกคนละครึ่ง
แต่กี้มันบ่หลายเนาะ มันก็บ่มีเงินทุกคน
ครับออกคนละไร่ละหมื่นติยาย
ไร่ละหมื่น
เก้าไร่ก็เก้าหมื่นติ
เก้าไร่ก็เก้าหมื่น
เออตามเอกสารนะถ้าเว้าเวลาซื้อขายที่ดินเนี่ยเว้าตามเอกสารนะ
อืม
ครับที่มาที่ดิน พื้นที่จริงๆเท่าใดนั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง
เก้าไร่
เออครับ
บัดนี้
ก็บ่รู้พวกเจ้าจะไปวัดเพิ่มเติม
เพิ่นก็มา จุกอีกสองไร่เพิ่นพวกอันมันจุกออกสองไร่อันพื้นร้านนั่นแม่นหมดบ่เพิ่นจุกออกหมดบ่
แม่นบ่ยาย
แม่นบ่
พื้นลานน่ะจกให้เป็นคลองไปต่อกันเป็นเป็นหนองออกจากหนองติ
เออออกจาก นั่นพู้นแหล้ว
ที่หันมันมันจะเป็นฝายอย่างอยู่หันจักหน่อยน่ะเป็นฝายแม่นบ่ฝายนานาไอ้บักบักยา
เออ แม่นเป็นฝายละ
เป็นฝายที่ยายบ่หันติเป็นฝายยายเนาะ
เต้ เออ เออ
ผมผม
ตะกี้อัน มัน
หกบ่หันหกหกเนาะ
ว่าเป็นปลาทมเด้
เออมันหกแตบ่หันน่ะผมบ่เคยย่างข้ามไปเที่ยวแต่ผมก็อยู่แต่เถียงนา หม้องหันมันสิเป็นเวิ้งตัวยายหม้องหันน่ะหม้องเฮ็ด
เป็นเรื่อง
เถียงนาน่ะเป็นเวิ้งบักใหญ่เลยเป็นหนองบักใหญ่น่ะ
เออแม่นอยู่
เขาเอิ้นหม้องหันเขาเอิ้นอิหยังยายหม้องหัน
เรื่องปลาทม
ป่าทมยายเนาะ
ปลาตกของควาย
ครับผมขี่รถ ลงไปเบิ่งอยู่ไปทาง ตรงลงไปไปเห็นไปสุดทางแล้วก็ไปเป็นมันก็บ่มีของต่อยแล้วล่ะมันก็สุดเป็นสุดได้อล่ะ
บ่มีเท่านั้นละ
สุดนะยายเนาะ
ของนี่ซุ้มนี่ซุ้มน้าลงน่ะจกลงไปน่ะ
ติ
ตะกี้มันเป็นห้วยน้อยๆห้อง
ติยายอ๋อตะ
ไปสอนปลากับยายประหลาดอยู่ว่า
ครับ
โอ้ยปลาหลุดหลายๆตะกี้
ติยายเออแม่นอยู่ยายผมใส่บิอย่างเงี้ยปลาหลดเพิ่นว่าใส่เบ็ดใส่เบ็ดเผือกนะเบ็ดเผือกอ๋อปลาทมดิโอ้ยายวันไปเฮ็ดนาตรงนี้นะยายเนาะอืมครับ
ของยายม่วนบัดนี้ยายเป้าว่าสิขายให้ยายยายบ่มีเงิน
ครับ
คันยายมีเงินยายก็สิเอาไว้ล่ะ
ยายเนาะแต่ก่อนมันมันบ่มีธกสยาย
เออบ่มีท
คันมีธกสยืมบ่ย่านดอกแม่นบ่เจ้าว่า เออ
คือเดี๋ยวนี้เลยเอารถแล้ว
ครับบ่ย่านดอกยายผู้ใดซื้อไว้ก็ดีทุกมื้อนี้มันซื้อไว้ดอกรายละหมื่นนะยายซื้อนะ
แสน
ยายเผา
ของอีพร
ยายเผาขายไรใส่บ่ยายเผาอะ
ยายเผาขายนั่นแสนสองสิฮะ
ดียายพื้นที่จากไรบ่ยายเนาะจำบ่ได้เนาะเอาเก้าไร่กันล่ะ
เก้าไร่คือกัน
เก้าไร่ของยายน้อมได้จากไรยายน้อมได้สี่ไร่แม่นติจากไร
เออที่ไร่ล่ะบัดนี้เขาก็ไถลงไปในห้วย
ติ
ในหนองเขาถมมาหมดแล้ว
ติยาย
มองเรื่องนั่นน่ะเบิ่งเรื่องใหญ่ๆนั่นน่ะ
ครับ